ไปนู่นเลยไปนู่นเลยค่ะอยู่ตรงนี้เข้าไม่ได้หรอก ไปเลยลูกไป น้องก็อยู่นู่นพ่ออยู่นู่นไปลูกเดินไป พอเอาอะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคน อุ้ยคนน้อยอื้ออื้ออ่ะอื้อออกลูกอื้อออกอื้อ อื้ออื้ออื้อโอ้ไม่มีใครได้เห็นบุญรักอื้ออื้อนะเพิ่งเพิ่งได้เห็นไอ้ตัวเล็กอื้ออื้อนะคะ นี่ ยังเป็นเขาเลยนะเขากินนมแม่เนาะยังเป็นเหมือนแบบขี้วัวขี้ควายอยู่นะ เออคุณแม่ก็พอคุณแม่อ่ะ แข่งกันปลดปล่อย <laughs> เออแข่งกันปลดปล่อยจ้า อืม โอ้ยโอ้ยถอยถอยถอย อื้อเสร็จแล้วต่อยอื้อเสร็จแล้วต่อย น้ำไหลไม่แรง อืม สวัสดีนะคะ โอ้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  คุณตากำลังอาบน้ำให้พวกคุณแม่มาคุณแม่ถูแบบ โอ้โหจะแบบตัวขาวโบ๊ะเลย ตัวขาวมากเลยค่ะ ตกไหมเนาะ ดูคุณแม่ฉันค่ะโอ้ย ถูคักถูเน่ ถูจนเสาโยกอ่ะอ่ะ ถูจนเสาโยกค่ะ
เขาไม่โยก
เนี่ยเสาข้างบนมาโยกนะกึกกึกกึกหนูเห็นไหมหนูมองดูข้างบนดิ เสามันโยกขนาดเสาปูนยังโยกอ่ะเออ
ไม่เห็นอ่ะ
คุณตาครับเว้ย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 ไปกินน้ำกับคุณตาคุณตาครับเว้ยเว้ยเก่งแท้ คุณตาอาบให้ผมด้วยครับเว้ย <laughs> คุณตาอาบให้ผมด้วยครับ เออ ดูค่ะ บุญรักอยู่นี่นะคะทุกคนค่ะบุญรักอยู่นี่นะแม่แม่ ใครที่มาเที่ยวแวะมาหาบุญรักได้นะคะแวะมาหาพี่จอยบุญรักแม่จันได้นะคะ ดูคุณแม่จ้ะ คุณแม่ดิฉันโอ้โหหนังถลอกแดงเลย ถูจริงถูจังถูแบบลดกระหน่ำซัมเมอร์เซล ดูค่ะ พวกแมงพวกแมลงกัดคุณแม่แล้วคุณแม่ก็อ้ายคุณแม่ไม่เท่าไหร่เนี่ยคุณลูกนี่จะปีนเสาแล้วจะปีนเสาแล้ว คนน้อยจะปีนเสาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูทำดูทำดูทำ เฮ้ยเฮ้ยวันแรกวันแรกมาอยู่ตรงนี้พี่จอยส่วนพี่จอยพี่จอยจะ อยู่ตรงนี้นะคะอยู่ตรงพี่เมย์ ครั้นจะให้มาอยู่ตรงนี้ไม่ไม่น่าจะไหว <laughs> กลัวเขาไอ้นี่กันกับพี่เขา มาหาพี่แล้วพี่ โป๊ก ไม่ได้นี่นะคะเราไม่ได้ล้อมรั้วเนาะ
เก็บขี้ตัวเล็กก่อนก่อนที่ไอ้ตัวเล็กมันจะเล่นขี้ตัวเอง
ใช่ไหม โอ้ยคันคันคัน ยุงก็เยอะค่ะแมลงก็เยอะกัดคุณแม่โอ้ยคุณแม่ก็งูนค่ะตุ่มเต็มตัวตุ่มปุติปิเต็มเลยแบบ ตุ่มเต็มอยู่ค่ะ ผิวก็บางถูทีหนึ่งนี่โอ้ยแม่แม่สังเกตดูผิวค่ะ ก็จะเป็นรอยกัดคุณตา คุณตาช่วยไหมคุณตา <laughs> คุณตาผมช่วยไหมครับนะ แอะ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  แอะแอะแอะ เด็กน้อยจะอาสาคุณตาทำงาน <laughs> คือข้างในนี่ได้ยินแต่โฆษกประกาศว่ามีบัตรยืนนะคะ มีบัตรยืนด้วยเพราะว่าคนเยอะมาก บุญรักอยู่ตรงหอคอยอยู่สุดเลยนะคะอยู่ข้างในสุดเลย ดูนู่นนู่นนู่นนั่งนั่ง นั่งเล่นขี้ตมแล้ว นั่งเล่นขี้ตมแล้ว เอ๊ะก่อนน้อยนั่งเล่นขี้ตมเหรอ ฮะเล่นขี้ตมเหรอ คุณแม่คุณแม่แบบ ถูอย่างเดียวค่ะ คัน เออถูจน บางไปหมดแล้ว มาหาแม่มา มาไอตัวเล็กมา ตัวเล็กมาหาแม่เร็ว ตอนนี้ยังไม่กล้านะคะเพราะว่า เพิ่ง มาอยู่ตรงนี้เป็นวันแรกเออ ลูกชายตัวน้อยยังไม่กล้าแผงฤทธิ์นะคะ <laughs> ลูกชายตัวน้อยยังไม่กล้าแผงฤทธิ์นะคะเพิ่งมาอยู่เป็นวันแรกนะ เนอะถูคุณแม่คุณแม่ก็ถูเสาคุณลูกก็ถูคุณแม่ต่อ เสาข้างบนนี่ดังดังกึกกึกกึกแล้วค่ะเออ คุณแม่ออกมาข้างนอกไม่แตะกล้วยนะคะไม่กินกล้วยเลยคุณแม่กินแต่มันแก้ว เดี๋ยวไม่นานก็ต้องไปหามันแก้วมาให้คุณแม่นะคะ มันดีต่อเขาด้วยแหละเพราะว่ามันบำรุงน้ำนมเนาะ เราก็อยากให้แบบกินกล้วยด้วยนะคะจะได้เพิ่มความหวานไปอีกนะแต่คุณแม่ไม่รับค่ะคุณแม่ไม่เอาเลยนะคะจะเป็นบุญลักษณ์เท่านั้นนะคะที่เป็นคนกิน <laughs> บุญลักษณ์บุญลักษณ์บอกรับหน้าที่กินกล้วยครับผม อืม เริ่มออกสำรวจแล้วแต่แต่แต่ด้วยความที่แบบเขาเพิ่งมาวันแรกเขายังไม่กล้านี่นะคะ เขายังไม่กล้าเดินไกลแม่เขานะยังไม่กล้าห่างแม่เขานะ เขาก็จะ อยู่ประมาณเนี้ย ถ้าถ้าสมมติถือมือเขาตีมัน เขาจิบว่าหาภาษาเตยมาเขาจิตีมัน
ว่าจะซับเลนมันสกปรกไปเอาไปขาย
มาป้อนอาหารตัวเล็กได้นะคะมาป้อนช้างน้อยได้นะ มีช้างน้อยนะคะมีช้างน้อย
ใส่หน้าผมเป็นคุณบอกผม มันไปซื้อมาตัวนึง
<laughs> ดูดูดูหมุนตามคุณตาแล้ว หมุนตามคุณตาคุณตาทำอะไร อืม
ตะกร้าละเท่าไหร่
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบเลยเหรอ
น้อยกินอะไรอ่ะ
ตัวน้อยกินอะไรกินกล้วยเหรอคะ
ค่ะ
น้องเอาที่มีกล้วยด้วยนี่นี่ ตอนนี้มีกล้วยสามอันเลย เอาแม่หนิงถ่ายรูปให้น้องหน่อย
ตัวเล็กปอกเปลือกด้วยนะ
เอาถือดีๆค่ะตัวเล็กปอกเปลือกด้วย เอาแม่หนิงหันไปนู้นก่อน
แม่นิ้งหันมา
ทำไม่ได้ คนไม่มีแรงเนาะ
สู้ค่ะ
สู้ค่ะ มายายทำให้ ตัวเล็กต้องปอกเปลือก
ฟันเพิ่งขึ้นเยอะๆเอาสาวจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอามันแก้ว
เอาเอ๊ะทำไมจะให้ลูกมันได้
เอามันแก้วให้คุณแม่นะคะ
เอามันแก้วให้แม่
แม่ก่อนบอกแม่ก่อน
รอแม่ก่อน
มามา
อ่ะน้องอ่ะน้องเป็นคนถ่าย
สวัสดีครับครับผม
อ่ะอ่ะแม่ถ่ายให้
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่
พลอยมาพี่พลอย
ลูกพี่ใจเย็น
มาพี่พลอยด้วยโอ้โหดูดูดู อ่ะพี่พลอยอ่ะ อ่ะน้องอ่ะ น้องมันกินกล้วยตัวเล็กกินกล้วย
นู่นละ ตัวเล็กกินกล้วยค่ะ
น้องต้องส่งทางโน้น
มาทางนี้ค่ะ โอ้ไปแล้วอุ้ย
เก็บอะไร น้องเก็บเอากล้วยกล้วยหล่น
ไม่เอาแล้ว
มามา
ไม่กินค่ะ ไม่กินค่ะ
เหลือดีนะยังเหลืออีกสองลูก
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขาเก็บเอา
น้องต้องให้น้องต้องให้มันแบบนี้ให้ตรงงวง อ่ะให้ตรงงวง ไม่ให้ลูกก่อนไม่ให้ตรงงวง นี่ มาให้กิ๊บหน่อยกิ๊บ
อาจารย์มานี่มา อาจารย์มานี่มา
ไม่ได้มันเปื้อนดิน
มาทางนี้ค่ะ
เอาเปลือกออกเอาเปลือกออก
มาทางนี้ค่ะจะพา
แม่นิงมาใกล้ๆนี่
จะพาป้อนไอ้ตัวเล็กมา
อ่าเดินเดินไปหาพี่
ไปไปแม่ ยายไปด้วยไม่หนูเป็นคนป้อนไป
ไม่ไม่เดินไป
หนูเป็นคนป้อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องก็ถ่ายด้วย
มามาลูกอะอ่ะตัวเล็ก
น้อง
คนน้อยมา อ่ะคนน้อยมาบุญรักมาอ่ะบุญรักน้อยมา
หนูเข้าไปด้วยดิ
มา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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้มามาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มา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 ทางนี้ลูก
ไปอยู่ทางนู้น
มาทางนี
น้องอย่าเพิ่งยื่นเดี๋ยวตัวใหญ่เอาน้องอย่าเพิ่งยื่นถือไว้ก่อน
้ มานี่มา มา ไปไหน มานี่มานี่
มันจะอยู่นู้น
มานี่ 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 มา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 อ่า อ่าฮึบอ่ะใส่ใส่มืออ่ะใส่มือใส่มือ ว้าว
พี่พลอยพี่พลอยไปพี่พลอย
เจ็ดเดือนค่ะ
พี่พลอยไป
เจ็ดเดือน น้องบุญรักค่ะ ใช่ น้องบุญรักได้เจ็ดเดือนค่ะ อามามัมมาอามามัมมาคนเก่งมาอามามัมทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่ทางนี้ทางนี้แม่ไม่มีแม่ไม่มีทางนี้อ่ะรับปุ๊บปุ๊บเว้ย ได้เจ็ดเดือนคุณแม่น้ำนมน้อยตัวเล็กๆหน่อยค่ะ
อ๋อ
ใช่ ค่ะ คุณแม่เขาคุณแม่กับพี่ชายก็วันที่ห้ามกรานี่ก็จะถึงวันเกิดแล้ว
แล้ว น้องอืม
ถอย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 ไอ้คนน้อยถอยเลยถอยเลยถอยเลย
บุญรักเหรอ
ชื่อบุญรักค่ะ พี่ชื่อบุญหลาย
บุญหลาย
ใช่
อันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะครับ
ค่ะ มีค่ะ
มีไหม
ออกมาทำงานวันแรก
อยู่เขตไหนคะ
พายบุญหลายจ่อยค่ะ
ไปบุญหลายจ่อย
วันนี้เป็นกระเด็นค่ะ กระเด็นแกะ
เนี่ยเป็นไอ้นั่นนะห่างเขาเนี่ยพี่
ขนหางค่ะหางปลาดังควานปัดสิ่งไม่ดี ถ้าเป็นงาก็เสริมบารมีค่ะ
อันนี้เป็นแบรนด์
แหวนค่ะ หางช้างค่ะปัดรังควานปัดสิ่งไม่ดี
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกวันนั้นมีคนให้คนหนึ่ง แหวนเท่าไหร่
อันนี้ลงละร้อยห้าสิบค่ะ เป็นสายเดี่ยว
อย่างนี้มันมีโอกาสแตกไหมคะอนาคต
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
อยากได้เป็นปุ่มแบบทำแบบ ข้อมืออะไรเงี้ย
น้องน้องอย่างนี้
เป็นเป็นปลายเหรอคะ
มันมีแต่อันใหญ่ๆไม่มีของเด็ก
เป็นแบบเป็นวงรีอะไรเงี้ยทำเป็น
มี
กำไลอ่ะ
มีมีอยู่ค่ะ ก็ ลักษณะมันก็จะอะไร
เดี๋ยวตกของพี่เขา
ราคาก็ขึ้นอยู่ขนาดแล้วก็
พวกนี้เวลาขายไปเขาไปทำเองเหรอคะ
ลาย อันนี้ก็
ไม่แม่ขยำให้มันตรงนี้เดี๋ยวหนูยกยกขึ้นมาเดี๋ยวตกของพี่เขา
ถ้าเกิดว่า เอ่อมี อันนี้ในใจอะค่ะ มีแบบว่าเราอยากแกะอะไรอะค่ะ
อืม
เราก็สั่งแล้วทีนี้พอแกะเสร็จเราก็จะส่งไปให้ทางไปรษณีย์
อื ม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพญาครุฑ
คิดราคาเป็นชิ้นก่อนแล้วก็ไปคิดราคาแกะ
พญาครุฑใช่
โอ้ไม่มัน
คุณแม่เขาอันนี้ค่ะปลอดฝุ่น
น้องค่ะเราเอาสองข้างเลย
ไม่เป็นไรงานมันไม่ค่อยแตก
อืม ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ วงเล็กก็จริงแต่ว่า
แต่ว่างานไม่ค่อยแตกกำไรข้อมือเราก็หล่นแตก
อ่า เอามาซ่อมได้ค่ะ เอามาประ
ไม่มันมันร้าวอะค่ะ
ซ่อมได้ค่ะ
ซ่อมแบบไหนคะเขาใช้อะไร
ต้องต้องดูแผลก่อนค่ะ
มันมันเป็นร้าวอะ
มันต้องต้องดูแผลว่าเป็นแผลยังไงอะค่ะ มันมันมันเราถึงจะอ่านงานออกว่าเราจะซ่อมแบบไหนได้บ้าง
มันต้อง ต้องแกะธงแกะอะไรออกใช่ไหมคะเวลาซ่อม
ต้องต้องต้องอ่าดูก่อนว่ามันจะต้องแกะ
อ๋อซ่อมได้
เลยของพี่ใหญ่ให้น้องพลอยลอง
หรือเปล่าเพราะว่า คือคือถ้าถ้าแผลมันไม่ลึกไม่อะไร มันก็อาจจะทำไม่ได้ง่าย แต่ถ้าแผลมันลึก
ไม่ถ้าเป็นแผลอย่างนั้นอะแผลเมื่อแผลลึกไม่ลึกอะเขาใช้อะไรวัสดุอะไร
แผลร้าวเฉยๆไหมคะ เอาเอากาวร้อนหยอดก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อประคองเขาถ้ามันเป็นเป็นอะไรแผลไม่ลึกอะค่ะ เป็นแผลแค่แผลร้าว
อืม
แต่ถ้าหักเลยอย่างเงี้ย เราสามารถทำอ่าเป็นกำไร อ่าใส่เงินให้ได้ค่ะ
ไม่เราเป็นทองอยู่แล้วค่ะเราเป็นทอง
เข้าเข้าใจค่ะ เข้าใจพูดถึงว่าอ่า
ใส่เป็นเงินคือ
ถ้าถ้าเป็นทองก็ต้องเอาเอาเปอร์เซ็นต์ทองที่น้อยเพื่อที่จะมันจะพยุงอ่ะ ตัวงาได้ ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ทองเยอะอ่าทองมันอ่อนมัน
มันมัน คืออย่างเงี้ยค่ะตัวที่ร้าวมันคือตัวงา
มันประกบไม่ค่อยได้ นั่นแหละค่ะ ตัวงานั่นแหละค่ะ เราก็ต้องมา
แต่เราจะไม่สามารถใส่อย่างอื่นไปได้เพราะว่าตัวทองอ่ะเรา
เราหุ้มหมดแล้ว
ไม่ไม่หมดเราคือเป็นส่วนอยู่แล้วแต่ตัวตัวงาที่ว่างอ่ะมันร้าว
แล้วเราก็
ก็เลยอยากรู้ว่าใช้วัสดุอะไรในการซ่อม
เลยมัน มันต้องต้องอะไรต้องต้องดูก่อน ถ้าดูถ้าไม่ดูแผลหนูก็ทำให้ไม่ได้
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวมาปรึกษา
ค่ะ
เห็นไหมขาหน้า
มาแย้ว
โอเคค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวเรา ให้บุญรักษ์นะคะ รับนักท่องเที่ยวก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวแม่นางอ่ะว่างๆเดี๋ยวแม่นางมาไลฟ์ความขี้ดื้อความซนของบุญรักน้อยให้ทุกคนได้ดูนะคะ
ถ่ายได้ลูก เดี๋ยวแม่
เดี๋ยวไปควบคุมการแสดงก่อน เพราะว่าเด็กชายบุญรักษ์จะปีนคอกแล้ว <laughs> ห้าสิบค่ะ
ตะกร้าละห้าสิบ
ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 เราอ่ะเดี๋ยวก่อนถอยก่อน